ผมมั่นใจว่าภาคนี้มันแน่นอน เพราะว่าผมชื่นชอบตัวผู้กำกับมากๆนะครับผู้กำกับใหม่ของเขารวมถึงอยากจะรู้ด้วยว่าคุณจาจะสุดขนาดไหนมีแต่คนชม
ครับ ใช่ มี trailer ออกมา มีฉากเขาเยอะแยะมากเลยนะ
เอ อนะฮะต้อง
ได้ข่าวว่าเป็นตัวร้าย
อ่าถูกต้องถูกต้องต้องรอติดตาม
ครับ
นะครับถ้าเกิดผมบอกพัดว่าคุณรู้จักเวิร์นเวิร์นโทรเยอร์ไหมเวิร์นโทรเยอร์ รู้จักไหมนักแสดงคนนี้
ผมขออ่านนะ
อย่าอ่านเนี่ย รู้จักไหมเวิร์นโทรเยอร์เนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมแต่ผมมั่นใจคุณผู้ชมก็คงงงเหมือนกันว่าเอ้ยเวิร์นโทรเยอร์คือใคร
ปิดด้วยครับ ครับ
ไปดูรูปนี้กันนะครับล่าสุดเข้าโรงพยาบาลผมมั่นใจว่าคุณรู้แน่นอนถ้าเป็นคอหนังฮอลลีวูดครับ
Okay, you asked for it.
คุณหรือยังฮะ
อืม Mini-Me Austin Power
เขาชื่อว่าเวิร์นโทรเยอร์ไอ้น้อง
ครับผม
ก็เล่นทำเอาจะหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักแสดงตัวเล็กชื่อดังอย่างเวิร์นโทรเยอร์นะครับที่ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทันหันนะครับแต่หลังจากที่นักแสดงชื่อดังนะครับคือเขางี้เขามีอาการชักในวันเสาร์ที่ผ่านมาระหว่างร่วมงาน
ครับผม ครับ
Heart of Texas Comic Con ที่เท็กซัสนะครับอยู่ดีก็หายใจไม่ออกขึ้นมาทีมงานก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับทางตัวแทนของนักแสดงก็บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเขาเองก็กลับสู่ภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางด้านของเวิร์นเองก็มีการทวีตนะครับบอกแฟนคลับของเขาไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้ไอโอเคแล้วนะมินิมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอบคุณทุกคน
เขาทำเสียงแบบนี้เหรอครับ
นะ อย่างเงี้ยแหละครับผม
ครับผม
อายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับเขายัง
สี่สิบหกแล้วนะฮะ
โอ้ย
นะฮะความสูงเนี่ยสองฟุตแปดนิ้วหรือประมาณแปดสิบเอ็ดเซน
ครับ อืม
นะครับอย่างที่พวกเราทราบกันรู้จักกันในบทบาทของมินิมีจาก Austin Power นะครับแล้วก็ยังมีผลงานภาพยนตร์แล้วก็ผลงานรายการโทรทัศน์หลายเรื่องด้วยไม่ว่าจะเป็น Love Guru นะครับ The Imaginarium of ด็อกเตอร์ Parnassus นะครับแล้วก็มีการเล่นรายการ Reality Show ที่มีชื่อว่า The Surreal Life อีกด้วยครับ
เออพอพอเห็นหน้าปุ๊บ อ๋อ มินิมี
ผมว่าหลายคนรู้จักแต่อาจจะไม่รู้จักชื่อจริงของเขา
ใช่เพิ่งเพิ่งจะดูหนังเขาไปเองนะครับ
ครับ
ในช่องทรูของเราก็มีมาฉายกันด้วย
ใช่ นะครับ
อ่ะนะครับ ช่วงหน้าครับ เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อนะครับ กับ Hi So Happening นะครับ
ครับอู้อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นสุนัขนะ
โอ้โห